เกษตรกรทุกท่าน หันมาฟังทางนี้ บัวทิพย์คือปุ๋ยอินทรีย์ ดีกว่าถูกกว่าใครใคร รักษาแผ่นดินของแม่ ดูแลดินเสื่อมโรคร้าย รับประกันความพอใจ ปัญหามากมายไม่ต้องกังวล เพื่อแผ่นดินของเรา แบ่งเบาภาวะโลกร้อน ใช้บัวทิพย์เห็นผลแน่นอน เกษตรกรพอใจทุกคน
สวัสดีครับพี่น้องชาวบัวทิพย์และก็พี่น้องเกษตรกร วันนี้เดินทางกันไปไล่ถีไล่แห้งกับน้องไก่เล็กและก็โกยุทธครับ ในส่วนของที่มันบัวทิพย์วันนี้แปลงเล่ามาที่ส่วนของคุณจารึกอยู่ทองหรือว่าปีจารึกครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าปีจารึกเนี่ยชายบัวทิพย์กันมา หลายๆครั้ง แต่ว่าน้องไก่เล็กก็ไม่ได้ลงพื้นที่เลย มานั่งพูดคุยมานั่งสัมภาษณ์กัน แล้วก็ยืนสัมภาษณ์กันที่สวนกันเลยวันนี้ได้โอกาสที่ดียามดีเรือดีครับผม วันนี้ครับมาสัมภาษณ์ปีจารึกอยู่ทองกับสวนปาล์ม อ่าสำหรับพี่น้องที่ชายบัวทิพย์ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งสูตรซ่องอินทรีย์เคมีชายแล้วมันปั่นปรือคนที่ว่าตอบโจทย์ได้จริงๆก็คือเจ้าของสวนจะมาโกยุทธ
ครับใช่ครับครับ
อ่า ซึ่งทีนี้คุณจารึกอยู่ทองเนี่ยชายมากี่รอบแล้วกี่หนแล้วนะครับ ในส่วนของบัวทิพย์ครับผม
ครับเมื่อก่อนเพลงนี้ต่างเพลงนะครับตรงนี้มันประมาณสิบ สิบสี่ราย
ครับผม
ผมกระจายตามที่ว่าชาวบ้านก็จ่ายไม่ไม่กระจายปกติมีอะไรไปมั่งซึ่ง
ครับ
อ่า
มันรู้สึกมันจะ ปามมันจะทางนี้มันจะส่งมันจะแต่เทปเลยไม่ได้เลยแต่ก่อนนะ
อ่าครับผม
หลังจากนั้นก็ผม
อันมาจากบัวทิพย์
มา มาจ่ายบัวทิพย์
อ่า
จ่ายตัวตัวอินทรีย์ชนิดพิเศษซอบสีเขียวโกยุทธซอบสีเขียว
จบที่เกี่ยวก่อน ปรับสภาพดินก่อน
เกี่ยวนี่คือปรับสภาพดินก่อนใช่ไหม
ครับสภาพดิน
ครับผม
ตอนละสามกิโลนะครับตอนนั้นตอนละสามกิโล
สามกิโลครับผม ครับผม
เนี่ยพอหลังจากนั้นก็นี่เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นนะ
แล้วก็โหลดตัดมานี่
ครับผม
ปึงผ่านไปใจ อ่าที่สี่สิบสอง
ที่ที่สิบสองกับที่ที่สิบสองชุดไม่ก้อง
ครับ ครับ
บ่อสัตว์บัวบัวทิพย์ที่ผลิตขึ้นมาครับ
แต่เห็นเห็นเห็นว่าเมื่อก่อนต้นนี้เมื่อก่อนนี้ปีเดียวนี่คาดข้อเลยอย่างนี้
ใจมาส่ง ครับก็ไม่มีเลยตึงทางนี่จะแดงทาง
ไม่มีเลยนะ โอ
อ่าเห็นไหม
แดงซึ่งมัน้จะส่ง
ครับ
อ่าครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมพอใจว่าใบนี่สวย
ใบสวย
ใบสวยน้ำหนัก ได้ใบนี่จะดีตึงกาบกาบ
ทางจะอ้อยเลยครับอ่า
ต่างจะอ้อยตึงกาบมันจะมีฟ้าเป็นยังไง
ฟ้าเก้าข้าวกับผม
มาเราครับครับ การต้องผมพอใจแล้วครับตรงนี้พอใจมาก
อ่าสมบูรณ์ พอใจพอใจครับผม
หลังจากครั้งแรกเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์กับปั๊มสภาพดินก่อน
ปรับ ปรับสภาพดินบน
ครับ
พอเราไม่รู้ว่าดินเป็นด่างเป็นกรดเป็นอะไรครับครับ
อ่าใช่หลังจากนั้นก็กลับมาใช้ที่ที่สิบสอง
แต่สี่สิบ
ครับผม
ของโบติเป็นอินทรีย์เคมี
สองล่าสุด
ครับผมสูตรไม่ล่าสุดของบริษัทที่ผลิตขึ้น
อ๋อครับครับ
ผม
เนี่ยจาก
มาครับ
ว่า
ที่ว่าจากที่ว่าคาดคอปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับได้ผลผลิตที่ไม่ไม่ดีเลยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่า มาปีนี้แค่สองเดือนเองใช่ไหม
สองเดือนสองเดือนครับ
นี่ครับ ชาวที่เห็น
ครับ
เต็มข้อเลย
ครับด้วยนะผมพอใจมาก
เป็นข้อครับ
เต็มข้อเลยใช่ไหม
ตรงนี้ครับมันด้วย
รอบข้อรอบ
อ่า
การลุกหลบ
ข้อเลยนะ
ครับรอบข้อเลย
รอบข้อครับผมครับ
นะครับ พอตอนนี้เคยคาดข้อตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับผม
ลูกก็ไม่ได้ลูกก็ไม่ดี
ครับไม่ดีครับ
นะครับ
เนี่ยเรานี่ผมว่าการว่า
ผลผลิตก็ด้อยลง
หลบลังๆว่าจะมันจะไม่คาดโกแน่นอนเพราะว่าผมกล่าวว่าจะใส่ช่องเดือนกลางต่อไปนะ
อ๋อ อ๋อครับ
กล่าวว่าจะใส่ช่องเดือนกลางแต่ว่าผมจะใส่ตอนละสองกิโลได้ประมาณนี้ครับ
อ่า อ่าช่วยช่วยครับช่วยช่วยครับ
วางวางวางไว้เข็มมาเรียบร้อย
ครับผม
ก็ก็ถือว่าพอใจนะ
พอใจครับผม
พอใจ
คือการใส่ปุ๋ยดีสุดที่ผมเรียนเล่นกับประยุทธ์ว่า
ครับ
ส่งเดือนครั้งส่งเดือนครั้ง
อ่าฮะ
อ่ามันจะช่วยซึ่งปาล์มได้กินเต็มที
แต่บางคน บางคนก็ว่าส่งเดือนครั้งนี้เปลืองนะ
ก็เพื่องตังนะ
เปลืองตังค์
ช่วงเดือนกลาง
เขาจะ
ผมไม่
ใคร
จ่ายสาม
ตัน
จะกิน
เดือนมั่งสี่เดือน
ครับ
จะ
มั่งนะ
ครับครับ
กินเลยปาล์ม
อะไร
ครับผม
มันจะกินไม่มากแต่เราใส่หมากมันจะเลื่ออยู่แบบเรา
อ่าครับครับ
ครับผม
พอถ้าเลื่อถ้าแต่ว่าถ้าเลื่อหมากก็ไปใจอินดีพูดไปที่เรา
ครับ นี่แสดงในบัวทิพย์บัวทิพย์นี้
เออมันปรับ
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์กับตอบโจทย์แน่นอนครับผม
ที่ถ้าว่าเป็นคะแนน คุณจะเลือกให้สักกี่คะแนน
ถ้าเป็นคะแนนผมตีก็ว่า
เอาจากศูนย์ถึงร้อยศูนย์ถึงร้อย
ผมให้เก้าสิบ
เก้าสิบเลยนะโอ้โหเนี่ย
ครับ ผมพอใจมากเลยตรงนี้
ถือว่าโอเคครับ
บัวทิพย์สูตรสี่สี่สิบสอง
ครับผม
นะครับเป็นสูตรไม่ลาสุดนะครับที่ว่าอ่าเพิ่งผลิตออกมา
ครับ
ครับ
เพื่อพี่น้องชาวเกษตรกร
โดยเฉพาะส่วนปาล์ม
ครับโดยเฉพาะส่วนปาล์ม
ซึ่งอยู่อย่างหนึ่งพอหลังจากนี้ก็ใช้เป็นชุดซัมเมอร์
ตาย
สูตรเสมอได้นะ
ครับคือชุดซัมเมอร์นี่บางคนก็ใช้ชุดสิบมาสิบหกสิบมาสิบมาสิบหกสิบหกสิบแปดสิบแปดแต่แต่ว่าบัวทิพย์ก็ยังมีต้องซี่อยู่ซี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 ่
ครับ อ่าสูตรเสมอสูตรเสมอ
อ่าใส่ได้เลยครับผมครับผม
มันมีไล่เกียร์เหลือตั้งแต่
อ่า
ครับผม
เกียร์หนึ่งคืออินทรีย์สูตรพิเศษใช่ไหม
ครับ
ไอ้นั่นแบบบำรุงบำรุงดินบำรุงดิน
แล้วก็ไปหกทำครับมันเป็นขั้นตอนเป็นขั้น
ครับผมครับ
อ่าขั้นตอนของมัน
ตอน
ครับ
เนี่ยสมัครเราจะเจอปาล์มเนาะ
ครับผมเชื่อปั๊บ
ปาล์มมีปัญหาเนี่ยเหมือนผมผมนี่ผมใช้อินทรีย์ให้ลูกค้าเยอะ
ครับผม
สุดท้าย คัดโค
ครับก็เพราะว่า
เพราะว่า ปุ๋ยอินทรีย์ข้อดีมันก็มีดีอย่างหนึ่งข้อเสียก็มีปุ๋ยอินทรีย์จะดีก็ต่อเมื่อลูกค้านี่ใช้เคมีมาก่อน
ครับผม ครับ อ่าจ่ายก็ปรับสภาพดินนี่แหละมาเวียนกับ
อ่า ครับ ลูกค้าผมนี่ผมจำได้ไปนะวันที่ว่าที่ผ่านมาซ่อมปีที่แล้วในลูกค้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผมมัน
ครับ
หมาก
ครับ
สุดท้ายคัดโคเม็ด
แล้วก็แม็กครับ
แรกๆก็ดีพอมันจะเขาใช้เคมีมาก่อน
เพราะว่ามันจะไปดึงอาหารที่มีที่ข้างข้างและ
อ่า ทุกทุกอ่าถูกต้องที่ว่าเขาใช้เคมีมาหลายปีใช่ไหม
มันจะก็จะ ร้อยครับ
ครับผม
มันดินมันแข็ง
ครับ
พอดินแข็งพอเราใช้อินทรีย์ปั๊บเข้าไป มันเริ่มฟื้นฟู
ใช่ใช่
เริ่ม
เมื่อ
ใช่
ฟื้นฟูดินใช่ไหม
ไอ้ผมรับสภาพดินต่างๆถ้าคุณใจดีมีมามาก็ได้ปุ๋ยได้ก็ได้แบบได้มันจะไปปนตัวที่มีที่ข้างนั้นแหละทำไม่ได้พ้น
ได้ที่ข้างแล้วก็ดูดซึม ไปใช้ประโยชน์ทำให้ลูกปาล์มออกมาดี
ครับ
ก็เลยเพิ่งบอกว่าเอ๊ะอินทรีย์มันดีจังนะแต่พอใช้แล้วเรา
ครับต้องรู้เม็ดแล้วเม็ดผักหา
เม็ดเร็ว แต่ทหารเม็ดคัดก็เพราะว่าธาตุอินดีเคมันไม่พอ
โอ้ ครับ
การที่จะไปเลี้ยงปาล์มนี่มันต้องใช้ธาตุอาหารที่สูงพอสมควร
ถูกต้องกับผมกับเพราะว่ามัน
อ่านี่แหละ
มันผลิตหลูมา
ได้เนี่ยก็เลย
ซึ่งน้ำหนัก ตลาดตลาดเจลาอันตรายนี่
กลับต้องกับ ณวันนี้เราก็ต้องมาพลิกแปลงโดยใช้สูตรบุตรเนี่ยสูตรที่ที่ต้องเป็นสูตรกระสอบสีแดงนะครับที่เอามาเลย
ครับผม
ผลผลิต อ่าสวนปาล์มให้ได้ความต้องการให้ได้ผลผลิตมาก กับพี่น้องชาวเกษตรกรใช่ไหมครับคุณเจเล็กอ่านะครับนะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่จริงๆผมแนะนำการจ่ายปุ๋ยนี่ก็หลังจากน้ำท่วมมันเราจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
อ่า
พอน้ำท่วมปั๊บน้ำลดลงในโลกลงไปใต้ตัวอีกที
อ่าอีกที่สุดนึง
เพราะว่าครับมันจะไปปรับสภาพดิน
อ่าปรับสภาพสภาพฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคอ่าพวกเชื้อรานู่นนี่นั่นที่ยิบอ่า
ครับถ้าเจอโรคและการอยู่ดินต่างๆ ครับมันจะเกิดปัญหาได้พอหลังจากนั้นเราได้ปุ๋ยมันรับได้เม็ดถูกเม็ด
ครับ
ครับ ที่เคมีของปกติครับสูตรนี้ก็ได้ไปเหลืองเลยก็สลับไปสลับมา
สรุปคุณจะเลยพอใจนะ
โอเคครับผม
โอเคพอใจเอาดีเจเล็กต่อ
โอเคครับผมอย่าลืมเลยกันนะครับ อ่าพี่น้องชาวสวนปาล์มอย่าลืมอ่าสอบถามเบอร์โทรศัพท์เรื่องของการจ่ายปุ๋ยบัวทิพย์ได้เบอร์โทรศัพท์ของคุณอยู่เบอร์ได้ครับผม
กับศูนย์แปดหนึ่งนะครับห้าหกเก้าสามเก้าสองหนึ่งนะครับย้ำย้ำครับศูนย์แปดหนึ่ง ห้าหกเก้าสามเก้าสองหนึ่งนะครับส่งฟรีถึงที่นะครับ
อ่าโอเค
ฟรีขาดจัดส่งนะครับส่งถึงบันไดบ้านเลยนะครับ
อ่า ไม่กี่ตังเรื่องส่งกับผม
ไม่คิดตัง ครับแต่ก็ต้องมีจำนวนนิดนะอ่าสิบซอบยี่สิบซอบขึ้นไปส่งฟรีทุกพื้นที่ครับ
อ่าใช่ครับผม อ่าใช่ครับใช่ใช่รวบรวมกันนะครับเข้ามาชิกกันนะครับ
ต้อง ต้องถูกต้อง
เอาคลิปนี้ทีมงานบัวทิพย์ลากันไปก่อนเจอกันไหมส่วนไหนยังไม่บอกก่อน
ครับ
นะครับเอา
คอยติดตามต่อไป
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ